หลายๆ คนก็ทักค่ะว่าหน้าดูมีมิติขึ้นคมขึ้น สวัสดีค่ะ ชื่อเน็ทนะคะ วิชุดาคเมนเขตการ ปัจจุบันอายุ 36 ค่ะ มีอาชีพเป็นอาจารย์นะคะ เทรนเนอร์ แล้วก็เป็นวิทยากรค่ะ ก็รู้จักคุณหมอปีได้ยังไงใช่ไหมคะ ก็น้องสาว มาเป็นคนไข้ที่นี่ค่ะ แล้วก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงว่า น้องสวยขึ้นละมุนขึ้น พอเห็นผลงานของคุณหมอแล้วก็ค่อนข้างประทับใจเลยนะคะ แล้วก็ตัวเองก็เลยตัดสินใจมาทำนะคะ จริงๆก็ลังเลอยู่เหมือนกัน แต่ว่าพอเห็นเคสตัวอย่างของน้องนะคะ ก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะที่บอกว่าลังเลก็คือกลัวบอกว่ามันไม่เข้ากับบุคลิกนะคะ ก็กลัวหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าพอเห็นจากเคสรีวิวหลาย ๆ เคสนะคะ ที่น้องเอาให้ดูก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจนะคะค่ะ แล้วก็สำหรับเคสของเน็ทนะคะ ก็เป็นเคสแก้ด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้คือฉีดฟิลเลอร์มา แล้วก็ฉีดหลายปีแล้ว แล้วก็มันจะมีตัวที่ เหมือนสลายไม่หมด <laughs> ต้องบอกไว้อย่างนั้นเนาะเราก็มีความกังวลค่อนข้างมากค่ะ เกี่ยวกับตัวที่มันตกค้างอยู่ในการจะทำใหม่นะคะ แต่ว่าคุณหมอให้ข้อมูลดีมาก ประทับใจไร้ความกังวลนะคะ ในการที่คุณหมอจะออกแบบหรือว่าดีไซน์ให้นะคะ หลังจากที่คุณหมอเคลียร์ของเก่าออกนะคะ แล้วก็เติมใหม่ก็ไม่ได้มีปัญหาเลยค่ะ จมูกออกมาก็ได้รูปดูด้านข้างนะคะ สวยแล้วก็เรียวงามค่ะ หลายๆ คนก็ทักค่ะว่าหน้าดูมีมิติขึ้นคมขึ้นนะคะ แล้วก็การดูแลนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว ทีมงานดูแลดีมากๆค่ะ ก็มีการติดตามผลนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีดูแลนะคะ แล้วก็ถามไถ่ดีมากๆ ก็เนื่องในโอกาสครบรอบ 5 ปีของคลินิกนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้คลินิกคุณหมอปรีนะคะ ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง แต่ว่าจริงๆแล้วต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าเราเห็นจากการบริการที่ดี แล้วก็ทุกๆอย่างทุกมิตินะคะที่ดีงาม แล้วก็ขอฝากถึงผู้ที่กำลังตัดสินใจนะคะ ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่อยากยืนยันว่าขอให้ท่านมั่นใจและตัดสินใจได้เลยทันทีนะคะ ท่านจะไม่ผิดหวังค่ะ ขอบพระคุณค่ะ